วัดนาพรมก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนยึดมั่นแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นเกรงกลัว ในโบสถ์หลังเก่าที่สร้างขึ้นมาตั้งทีแรกเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ชื่อว่า หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ใครๆก็เรียกหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดนาพรม ในโบสถ์มีคนเฝ้าโบสถ์อยู่สองตนเป็นยักษ์ชื่อว่า ไอ้ดำกับไอ้แดงลูกขอโทษปู่ดำกับปู่แดงด้วยนะที่เรียกไอ้เพราะคนในสมัยก่อนเรียกไอ้ดำกับไอ้แดงตลอดมาผมเป็นเด็กเนี่ยแม่พามาฝากโรงเรียนเนี่ยในวัดนาพรมเนี่ยแม่ก็ต้องมาจุดธูปบอกไอ้ดำกับไอ้แดงบอกฝากลูกให้เรียนที่วัดด้วยนะไอ้ดำกับแดงจะไปทำอันตรายลูกนะขอให้ลูกเรียนจบปลอดภัยนะทุกคนจะต้องมาบอก ไอ้ดำกับไอ้แดงทีนี้ปัจจุบันเนี่ยรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเคยเปลี่ยนจากคำว่าไอ้ให้เป็นปูเพื่อแสดงความเคารพนะเป็นยักษ์สองตน ส่วนเรือที่รัชกาลที่สี่ท่านท่านให้มาพระราชทานมาหลังจากขุดของแล้วก็นำ เรือเข้ามาตามของที่หน้าอบตเราเนี่ย มีสมาชิกอบตคนหนึ่ง ฝังท่อคลองนี้กบดิน ครอบครัววิบัติ วิบัติด้วยจะเชื่อยังไงผมไม่รู้นะครอบครัววิบัติลูกเมียเจ็บเกือบตายจนต้องมาจุดธูปที่วัดนาพรมแล้วขอขมาหลวงปู่ท่านบอกว่า จะจะจะไม่ถมคลองละจะขอทำสะพานข้ามมาเพื่อให้เรือของหลวงพ่อรอดได้ เพื่อเรือลำนี้ชื่อว่าเก่งทอง